ปังอะไรขึ้นไปเลยปัง ยังไม่ทำอะไรเลย ขอคุณปู่คุณย่าเลย เร็ว ไล่ขึ้นไปเลย พ่อยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่นั่งเลย พ่อยังไม่ทำอะไรเลย พ่อยังไม่ได้นั่งเลยมึงทำยังไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาทางนี้ อืมทางนี้บ้าง อ่ะ ยังไม่ได้นั่งเลยสอ ถึงนาทีไหมเนี่ย เดี๋ยวปังเดี๋ยว โอ้ยหมดกัดสอ เดี๋ยวสอเดี๋ยว โอ้ลายอย่างสวยเลยสอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดอยู่สามห่วงนะสอ เอา ปลดกัน ปลดกันปลดกัน ยังไม่ทำอะไรเลย พญาเหยี่ยวจะมาอีกแล้ว พพญาเหยี่ยวจะมาจากโดมแล้วสอ มันร้ายตั้งแต่วันนั้นแล้วนะสอ อืม แล้วก็ได้เป็นไง เดี๋ยวมาดูกัน มันร้ายตั้งแต่ที่วันวันบอกนะสอ ยังไม่ทำอะไรเลยสอ ขึ้นไปนั่งกำลังจะนั่งไง เห็นไหมสอนะ เห็นโดมไหมสอ นี่แหละตรงมันหวงวันนั้นสอ เห็นโดมไหมสอโดมโดมโดม ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยสอ พญานกขอบคุณพระเจ้าสอนกตัวนี้ อย่างที่ผมบอกเลยวันนั้นแหละ นี่นกตัวไหนกล้าสู้มันหรอกสอ ตั้งก่อนตั้งสอ ทำอะไรเลย นะ เอาดีก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ปังยังไม่ทำอะไรเลยสอ โอ้ยมันอยู่มันย่อยเถอะเนาะ ปังเลยเดี๋ยวพอถอยกัน เดี๋ยวก่อน ดินดินมันเหนียวนะสอดินดอนดินดำนะ ปักก็ยากเลย ถอนก็ยากนะสอ เป็นดิน ดินอะไรไม่รู้เนี่ยดินดอนดอนดันเลย ยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวดูตัวก่อนสอ โอ้โหขาจากสวยเลยสอ โอ้ลายอย่างดีเลย คามดี หางดี ลายดีสอ ดูขาสอดูขาก่อน จะให้ดูขา ขาอย่างสวยเลย สอ ขาเป็นมะขามเลยนี่ ขาสวย เดี๋ยวดูตรงอื่นสอจะให้ดูตรงอื่นเดี๋ยว นี่ดิน สมกับมันทำดีเนาะ ลายคออย่างสวยสอ ลาย ลายอ้อมโพนนะสอลายอ้อมโพน สอ <laughs> มีตำราเหมือนกันนะสอลาย เม็ดข้าวสารอ้อมโพนเนี่ย <laughs> นี่นี่มันจะอ้อมโพน สนับปีกไม่ต้องพูดถึงสอ หนาตึก หนาตึกเลย <laughs> สมกับมันเป็นนกคารมเลยสอ ที่ผมบอกวันนั้นแหละ บัวแต้มไหมเนี่ย ถูกน้ำหมอกลบไปแล้วสอบัว บัวไม่แต้มสอ แต้มขี้ตม เราดูหางก่อนสอ เอา ไอ้มดมึงจะไปทำอะไรกล้องกูมึงถอยเลย หืม มามามาออกมา มึงถอยเลย ไปไปหนี เขาจะเป็นธีรพงษ์เหลียวรักวงอยู่นี่มึงจะมาทำปิดกล้องตากล้องทำไม โอ้ลายสวยสอเดี๋ยวนับหางก่อนสอ หางสวยเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะนับไปหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เอ็ดสิบสอง สิบสองสอธรรมชาติ ขอบคุณพระเจ้าเลยนกสอนกตัวนี้ โอ้อยากให้ฟัง ลีลาแต่มันมันมันร้ายสอแต่วันนั้นละ ไม่มีโอกาสฟังหรอกสอ ผมฟังคนเดียวก็พอแล้วแต่วันนั้น มันร้ายนกตัวนี้ สุดยอดเลยขอบคุณพระเจ้าเลยนี่ โอ้ยสนับปีกไงสอดูดู เขายอมรับสภาพแล้วสอ สนับปีกสวยมากเลย ฟังเร็ว พ่อไหมเร็ว มึงยังไม่ได้ออกกำลังเลยเสียงหน่อยเร็ว เร็ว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 สู้พ่อหน่อยเร็วมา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  เร็ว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  ฟังมันยังไม่ได้ออกกำลังมันยังไม่มีอารมณ์หรอกสอ แต่แต่แต่ถ้าวันไหนโดนเขาเตะก่อนนั้น วันนั้นอารมณ์เสียทั้งวันแหละสอ มันจะอารมณ์ร้าย วันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่แต่งตัวเลยไปเข้าบ้านไปมึงไป พอละ มาตามให้เขามาตามให้เขา พญานกพญานก เพื่อนนาดเลย มึงปลูกแต่อ้อยอยู่นั่นแหละเขาเอาไปแดกหมดแล้วนกอะ นกดีๆเคสอไปต่อ แล้วจะดูอีกไหมสอดูโดมไหมเราจะให้ดูโดม เดี๋ยวจะหาหาว่าหมายมั่วๆอีกสอดูโดม โดมนะสอโดมโดม เพราะนั้นใส่ตรงโน้นสอนั่นเลยนิดนึง มันจะมาหวงตรงโดมนี่นี่นี่ตรง สระกอไผ่นี่นี่โดมโดมโดม เคสอ